สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับคืนนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามไม่รู้ในเชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับเป็นเกมระหว่างชัคตาร์โดเนตเจอกับโรม่านะครับคู่นี้เลกแรกนะครับเตะกันที่โรมบอกว่านั้นโรม่าเอาชนะไปขาดลอยนะครับสามประตูต่อศูนย์เจอกันวันนี้ต้องบอกว่า สูสีนะครับสูสีชัคตาร์โดเนตเองนะครับวันนี้สภาพทีมพร้อมกว่านะครับขาดแค่มักซิมมาลีเชฟแล้วก็ตาลาสสเตฟานเนนโกนะครับสองมิดฟิลด์ที่มีการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ตัวรุกนั้นอยู่ครบเลยนะครับทั้งไมคอนไทซอนนะครับอลันแพทริกเตเต้และก็หน้าเป้าอย่างจูเนียร์มูราเอสนะครับเรียกว่าวันนี้แนวรุกของชัคตาร์โดเนตนั้นจัดเต็มนะครับในขณะที่โรม่าเองนะครับสภาพทีมวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับคริสมอลลิงฮวนเชซุส สองกองหลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับรวมถึงนิโคลาซานิโอโรจอแดนแว็กตูและที่สำคัญนะครับเพลิกมิคิตายาน มิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญนะครับวันนี้มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถที่จะลงช่วยทีมได้นะครับวันนี้หน้าเป้าโรม่าใช้เอดินเซโกเช่นเดิมนะครับคู่นี้ผมชอบเจ้าถิ่นชัคตาร์โดเนตมากกว่านะครับหนึ่งพวกเขาได้เปรียบเป็นในบ้านสองสภาพทีมดูพร้อมกว่าโรม่านะครับและสามที่สำคัญก็คือโรม่าชนะมาขาดลอยในเกมแรก สามศูนย์ นะครับดังนั้นวันนี้ผมว่าความมุ่งมั่นความทุ่มเทอยู่ที่เจ้าถิ่นชัคตาร์โดเนตมากกว่านะครับดังนั้นวันนี้เชียร์ชัคตาร์โดเนตไปนะครับเชื่อพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะโรม่าได้สำเร็จนะครับเชียร์ชัคตาร์โดเนตไปนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับทักแชทเข้ามาผ่านทาง ไลน์แอดที่ท่านเห็นอยู่นะครับ แอท สตั๊ด ห้าห้า นะครับ แอท เอส ที ยู ดี แล้วก็ห้าสามตัวนะครับในกลุ่มนอกจากผมก็ยังมีซันนี่แล้วก็ยังมีสปิโนซ่าไว้คอยแนะนำทีเด็ดให้กับสมาชิกกันด้วยนะครับคืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ